สวัสดีค่ะ เชียงใหม่เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ วันนี้เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจนั้นพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศการท่องเที่ยวเปิดรับเมืองเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเจอกันเป็นครั้งแรกกับรายการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ที่สวยๆและอบอุ่นกัน ติดตามได้ในเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจค่ะ เชียงใหม่ตอนนี้หลังจากวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคัก ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทุกด้าน เตรียมตัวกันพร้อมมากค่ะ และก็ตื่นเต้นกันมากๆที่การท่องเที่ยวจะกลับมา โดยต่างเตรียมความพร้อมตามมาตรการของภาครัฐ ให้ทุกคนมาเที่ยวกันแบบปลอดภัยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ร้านอาหารร้านกาแฟสวยๆ หลากหลายสไตล์ในเชียงใหม่ รอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ ธรรมชาติสวยๆ แต่ตอนนี้นะคะเชียงใหม่เราเปิดรับนักท่องเที่ยวกันแล้ว และตอนนี้รายการของเรานะคะอยู่กับท่านรองวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ของเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของการเตรียมเปิดเมืองของเราที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในส่วนของอบจ.เองนะคะก็โดยท่านพิชัย
ค่ะ ค่ะ
เลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านเองก็ได้มีแนวทางในการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แล้วมีความปลอดภัยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ทางอบจ.เชียงใหม่ของเราเนี่ยได้รับการจัดสรรนะคะวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทย
ค่ะ
จำนวน 100,000 โดสนะคะ
โอ้
แล้วก็จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอีก
ค่ะ
60,000 โดส ซึ่งขณะนี้ก็กำลังทยอยได้รับการ จัดสรรวัคซีนมาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทยอยฉีดให้กับประชาชนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรา เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ด้วย และก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ว่ามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วจะมีความปลอดภัย
ค่ะด้านหลังเราเห็นนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่มากขึ้นนะคะเดี๋ยวให้ท่านฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงนี้อากาศดีมากนะคะ ลมเย็นสบายมากและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะที่ป้องกันในเรื่องของโควิด -19 นะคะทางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับทางอบจ.เรามีมาตรการในการควบคุมอย่างเคร่งครัดขึ้นมาเที่ยวกันนะคะแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
กับจังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะ
ค่ะเทปนี้ถือว่าเป็นเทปเปิดเมืองเชียงใหม่เปิดการท่องเที่ยวนะคะครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะต้องคอยติดตามวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวของเชียงใหม่และได้ฟังผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วสร้างความมั่นใจให้แล้วก็อย่าลืมค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวจองที่พักสวยๆในเชียงใหม่และออกเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ในช่องทางออนไลน์และทาง NBT เชียงใหม่ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ